สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดถนนตากสินอำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนเมษายน Summer Sale พัดลมเพดาน Panasonic 56 นิ้ว 5 ระดับปกติ 2,030 บาท พิเศษ 1,790 บาท สแลมกันแดดดำ 50% 2 คูณ 10 เมตรต่อแพ็ค ปกติ 300 บาท พิเศษ 279 บาท TOA ลูปซิน กันซึม กันร้อนดาดฟ้า แกลลอน ปกติ 855 บาท พิเศษ 749 บาท สีรองพื้น TOA ฉนวนกันร้อนปกติ 640 บาท พิเศษ 495 บาท ยิปซัมบอร์ดหุ้มฟอยล์กันร้อนปกติ 226 บาท พิเศษ 209 บาท ฝ้าระบายอากาศเชอร่าคลาสสิก 60 คูณ 120 เซนติเมตร ปกติ 49 บาท พิเศษ 44 บาท ฟอยล์กันร้อน 2 ด้านซินเทค 1.25 คูณ 60 เมตร ปกติ 1,430 บาท พิเศษ 1,190 บาท ฉนวนใยแก้วกันร้อนดูลาคูขนาด 2 นิ้ว กว้าง 0.6 คูณ 4 เมตร ปกติ 144 บาท พิเศษ 119 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2560 สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ 039-498-585 และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ 039-322-878 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองร่วมกับจังหวัดจันทบุรีแถลงข่าวเปิดฤดูกาลผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมสวนผลไม้ของเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีออกให้บริการจังหวัดเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในท้องถิ่นชนบทติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันอังคารที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองร่วมกับจังหวัดจันทบุรีแถลงข่าวเปิดฤดูกาลผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมสวนผลไม้ของเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรี ที่สวน KP Garden ตำบลท่าหลวง อำเภอมะขาม นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางกนกกิติกา กิจวุฒิกร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานระยอง นางดวงเดือนสดแสงจันทร์ ผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรี ประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรี และนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมกันแถลงข่าวเปิดฤดูการท่องเที่ยวสวนผลไม้เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวและประชาชนเข้ามาเที่ยวชมสวนผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีที่ปีนี้เริ่มให้ผลผลิตและบางสวนเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เยี่ยมชมอิ่มอร่อยกับผลไม้สดจากสวนในราคายุติธรรมสำหรับปีนี้งานมหานครผลไม้ภาคตะวันออกประจำปี 2560 Food Petal Fair 2017 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึง 11 มิถุนายน 2560 ณ ลานขนถ่ายสินค้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ภายในงานมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจ ได้แก่ การประกวดผลไม้ การจำหน่ายผลไม้อินทรีย์ปลอดภัย การแสดงประวัติผลไม้ 15 สายพันธุ์ มหกรรมสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ โอท็อปของดีเมืองจันทร์และการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นิทรรศการนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร การจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค ส่วนนักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะเที่ยวชมสวนผลไม้ของเกษตรกรชาวสวนจังหวัดจันทบุรี สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี หรือททท.สำนักงานระยอง หมายเลขโทรศัพท์ 038-655-4201 ทุกวันในเวลาทำการ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีจัดงานทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์อาคารสัตตมินทรราชินีภักดี ที่อาคารสัตตมินทรราชินีภักดีโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนายแพทย์พิเชียรวุฒิสถิรพินโยผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นประธานจุดเทียนพร้อมนำคณะผู้บริหารหมอพนักงานและลูกจ้างร่วมตักบาตรทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่อาคารใหม่อาคารสัตตมินทรราชินีภักดีที่จัดโดยชมรมจริยธรรมเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์บุคลากรในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีสร้างเสริมและพัฒนาบุคลากรด้านคุณธรรมจริยธรรมด้วยความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติงานด้วยความสุขจัดการชีวิตตนให้งดงามอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตในโรงพยาบาลพระปกเกล้าทั้งยังคงร่วมกันดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธสืบต่อกันมา เทศบาลเมืองท่าช้างจัดการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุเทศบาลเมืองท่าช้าง เวลา 10 นาฬิกานายวิบูลย์บุญรอดรักประธานผู้สูงอายุเทศบาลเมืองท่าช้างเป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุเทศบาลเมืองท่าช้างนายชัชพลเหล่ามีสุขนายอุดมสุขศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างนายสมศักดิ์เทพสิทธิทาวิวัฒน์รองประธานผู้สูงอายุเทศบาลเมืองท่าช้างตำแหน่งที่ 1 นางพิกุลกุลชัยรองประธาน 2 และชมรมผู้สูงอายุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองท่าช้างเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุเทศบาลเมืองท่าช้างณวันที่ 5 พฤษภาคม 2560 ณ ศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วมทั้งนี้ได้มีสมาชิกเพิ่มมาใหม่ 3 คนในการเข้าร่วมบริหารงานในส่วนของชมรมผู้สูงอายุทางเทศบาลเมืองท่าช้างจะมีการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุในวันอังคารที่ 9 พฤษภาคม 2560 ณ ลานอเนกประสงค์บริเวณหน้าศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วมเทศบาลเมืองท่าช้างในเวลา 8:30 น.เป็นต้นไปขอให้ผู้สูงอายุมาร่วมงานจ่ายเบี้ยกันอย่างพร้อมเพรียงในครั้งนี้ด้วย คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后，滑行了近20米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众波罗车像是被拧过了麻花，侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ จังหวัดจันทบุรีออกให้บริการจังหวัดเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในท้องถิ่นชนบทตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏ ที่โรงเรียนคลองภูวิทยาหมู่ที่ 4 ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคเอกชน ออกให้บริการโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ท้องถิ่นชนบท ให้ได้รับความสะดวกในการขอรับบริการจากหน่วยงานภาครัฐ และเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รับฟังข้อเสนอแนะจากท้องถิ่นมาปรับปรุงพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน มีการออกให้บริการแก่ประชาชนของทุกหน่วยงาน สำนักงานเหล่ากาชาดมอบรถจักรยานตามโครงการเรียนดี มอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ผู้มีรายได้น้อย มอบทุนการศึกษา มอบเงินแก่ครอบครัวที่ประสบปัญหาทางสังคม บริการตรวจวัดสายตาและแจกแว่นสายตาฟรีแก่ผู้สูงอายุ และผู้ประสบปัญหาทางสายตา แจกเมล็ดพันธุ์พืชและกล้าไม้สำหรับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่จะออกให้บริการเป็นประจำทุกเดือน สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนครอบคลุมทุกพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี มีการให้บริการต่างๆมากมาย อาทิเช่น บริการตรวจรักษาโรคและแจกเวชภัณฑ์ยา บริการอุดฟัน ถอนฟัน ให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมาย ชี้แนะความรู้เรื่องแรงงาน หลักประกันสังคม ส่งเสริมอาชีพต่างๆ จดทะเบียนคนพิการ การจัดแสดงสาธิตและจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บริการตรวจเช็คซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องยนต์ รถจักรยานยนต์ เครื่องสูบน้ำ บริการตัดผมและเสริมสวย บริการทำหมันสุนัขและแมว ซึ่งการออกหน่วยครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่มาขอรับบริการเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศมาเลเซีย มีแนวโน้มเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันในวันนี้ 9 พฤษภาคม ประกอบกับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรี PEA ได้กำหนดแผนงานการงดจ่ายกระแสไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงเป็นกรณีชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA ปฏิบัติงาน โดยมีสถานที่ดับไฟฟ้าบริเวณซอยตากสิน 3 หมู่ 2 ตำบลท่าช้างทั้งหมด ในวันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2560 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she Will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนเมษายน Summer Sale พัดลมเพดาน Panasonic 56 นิ้ว 5 ระดับ ปกติ 2,030 บาท พิเศษ 1,790 บาท สแลมกันแดดดำ 50% 2 คูณ 10 เมตรต่อแพ็ค ปกติ 300 บาท พิเศษ 279 บาท TOA ลูปซิน กันซึม กันร้อนดาดฟ้า แกลลอน ปกติ 855 บาท พิเศษ 749 บาท สีรองพื้น TOA ฉนวนกันร้อนปกติ 640 บาท พิเศษ 495 บาท ยิปซัมบอร์ดหุ้มฟอยล์กันร้อนปกติ 226 บาท พิเศษ 209 บาท ฝ้าระบายอากาศเชอร่าคลาสสิก 60 คูณ 120 เซนติเมตร ปกติ 49 บาท พิเศษ 44 บาท ฟอยล์กันร้อน 2 ด้านซินเทค 1.25 คูณ 60 เมตร ปกติ 1,430 บาท พิเศษ 1,190 บาท ฉนวนใยแก้วกันร้อนดูลาคูขนาด 2 นิ้ว กว้าง 0.6 คูณ 4 เมตร ปกติ 144 บาท พิเศษ 119 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2560 สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ 039-498-585 และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ 039-322-878